มาที่คุณไมค์พิรัชต์ดีกว่านะคะ คนนี้เนี่ยโกอินเตอร์อย่างเต็มขั้นแล้ว แล้วก็ไปประเทศจีนเซ็นสัญญานะคะ เราได้เห็นภาพการเซ็นสัญญาแล้วล่ะแต่รายละเอียดอะไรยังไม่ได้แบบว่าแน่ชัด แต่วันนี้รีบเอาภาพเนี่ยมาให้คุณได้ชมกันก่อนเลยค่ะ
ครับ
นาทีนี้ต้องยกความฮอตให้กับพระเอกจากซีรีส์สุดฮิตวุ่นนักรักเต็มบ้าน หรือ Full House เวอร์ชันไทยของ True Visions ล่าสุดเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวได้เดินทางไปยังเมืองกวางโจว ประเทศจีน เพื่อเซ็นสัญญาสถานีโทรทัศน์ไทยในกวางโจวที่ชื่อว่า Thai Star Action และยังมีการจัดงานแฟนมีตติ้งอีกด้วยค่ะ
佢17歲同山下智久成立 GYM 組合，爆紅日韓泰，獲獎無數。佢19歲涉足演藝圈，成為泰國最具潛質男演員。23歲憑借《命定天堂》坐上泰國電視劇。
โอ้โหมันช่างดูยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น ล่าสุดนะฮะทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไมค์พิรัชต์นะครับผ่านทางผู้จัดการส่วนตัว แต่ตอนนี้ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ พรุ่งนี้นะฮะน้องไมค์เนี่ยมีคิวออกงานอีเวนต์นะฮะแน่นอนครับ True Insight จะนำรายละเอียดมาฝากเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นสัญญาแดนมังกรฮะ
สีผมนี่เท่มากเลยอะ
คือลุคเขาได้อะผมว่าคนจีนต้องแบบชอบอะ
เหมือนเนาะ
คือแบบแตกต่างนะไหมอะไฟ่ก็เด่นแล้วอะทรงผมก็เท่
ใช ถูก ถามสิ
นะฮะ
ร้านไหน
รู้สึกไปทุกร้านยกเว้น Phoenix Hair Studio ใช่ไหม
เดี๋ยวตีตายเลย น่าเกลียดจริงๆ
ที่ผมจะไปมั่งอะแหมแล้วก็มามองหน้าผมเหมือนแบบผมไม่สมควรที่จะไป <laughs> โอเค